คลังจ่อรื้อค่าลดหย่อนภาษีเงินได้หวังเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บ เศรษฐกิจ https://www.bangkokbusiness.com/category/business/economic ความสำคัญของค่าลดหย่อน ค่าลดหย่อนเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการปัญหาด้านวินัยทางการคลัง การปรับลดหย่อนจะช่วยให้ฐานภาษีของประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างมาก การใช้สิทธิลดหย่อนเหล่านี้ทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น การปฏิรูปภาษี การปฏิรูประบบลดหย่อนภาษีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการปัญหาด้านวินัยทางการคลัง การปรับลดหย่อนต้องมีการพิจารณาอย่างรอบด้าน การให้ค่าลดหย่อนเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมบางเรื่องที่รัฐบาลต้องการจูงให้ประชาชนทำ ผลการจัดเก็บรายได้ กรมสรรพากรสามารถจัดเก็บรายได้รวมทั้ง 2,335,300 ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า 67,104 ล้านบาท การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT จากการบริโภคภายในประเทศอยู่ที่ 992,829 ล้านบาท การจัดเก็บภาษีอสังหาริมทรัพย์ที่จัดเก็บโดยกรมที่ดินก็ต่ำกว่าเป้าหมายเช่นกัน ภาษีสำคัญที่มีการจัดเก็บต่ำกว่าเป้าหมาย ภาษีเงินได้นิติบุคคล 797,100 ล้านบาท ภาษีเงินได้ปิโตรเลียม 27,414 ล้านบาท ภาษีธุรกิจเฉพาะ 66,872 ล้านบาท ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 432,353 ล้านบาท